ผมชื่อเปียกครับ พลวัตดวงเข็ม วันนี้ผมเริ่มต้นเรื่องราวกันที่นี่ กรุงเทพมหานคร วันนี้ผมและทีมงานจะพาไปทำความรู้จักและเรียนรู้วิถีชีวิตของแรงงานจากต่างถิ่น ที่เข้ามาแสวงหาโอกาสในเมืองหลวง ณ กรุงเทพมหานครแห่งนี้ เริ่มต้นกันแถวชานเมือง ในเขตคลองสามวาครับ ที่นี่หลายคนรู้จักกันในชื่อถนนกีบหมู ถนนสารพัดช่างที่เราสามารถพบเห็นพี่น้องแรงงานจากทั่วประเทศ จากทุกภูมิภาค ทุกจังหวัด รวมถึงพ่อค้าแม่ขายสินค้ามากมายบนถนนแห่งนี้ครับ
มันมีเด้อยู่เนี่ยตัวมันที่ออกอ่ะ
นี่ละเนาะ
ใบละเท่าไหร่ละเนี่ย
มันบ่แพงหรอกครับ
เอาเท่าไหร่ล่ะ บ่แพงอ่ะ
เออซื้อมาโลดเลย
มาจากจังหวัดใดครับ
มาจากสารคามครับ
สารคามมามาเฮ็ดหยังอยู่นี่ครับครับ
มามาขายของกับมาก็จะ
ขายขายหยังแหน่ครับ
ขายโอ้ยกันจะไล่เหมือนนี่มันสามสิบสองอย่างไปเลยครับก็จะไล่ฟังเนี่ยเออมันหลายอย่าง
หลักๆหลักๆที่เป็นอาหารบ้านเฮาอะครับ
อาหารบ้านเฮามันก็ มีข้าวปุ้นมี บักขามป้อมสมหม้อก็มีบักม่วงบักทั่ว กล้วย ข้าวหลาม ขายดีที่ว่าเรื่องขายดีที่สุด มันมันเป็นบางมือไหมล่ะบางมือก็อังที่จังมือนี่บักม่วงหมดเลยเนี่ย บักม่วงสมหมดแล้วบักม่วงสุกก็หมดแล้ว
นี่คือร้านค้าเคลื่อนที่ของพ่อบรรจบ หนุ่มใหญ่จากจังหวัดมหาสารคามครับ ที่เดินทางมาค้าขายอาหาร ผลไม้ สินค้าจากภาคอีสาน ในเมืองหลวงมากกว่า สิบห้า ปีแล้วครับ ด้วยรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจคันนี้
อหย่างนี้
รถตรงเตียงต่อ
รถหยังก่อน
รถตรงเตียงพนักเขาเอิ้น
ตรงเตงเพื่อนรถตรงเตง
แมน บ่ฮู้มันก็ว่ามันตัวเป็นตรงเตียงเพิ่นเลยเอิ้นว่ารถตรงเตียง อยู่บ้านเฮามันก็ พอแรงมามันก็มีแนวเฮ็ดแม่นล่ะก็เลยมาหาค้าหาขายไปเฮาก็อายุหลายแล้วก็ว่าอยากไปเฮ็ดงานจังซี่นะมันก็สู้เขาบ่ได้เนาะกำลังบ่หลาย ก็เลยมาหาค้าหาขายไป ประมาณสิบห้าปีได้
ห้าปีแล้ว
แม่น ขายอยู่นี่ฮอดแปดโมงล่ะ
ตอนแปดโมงกับ
แม่นบ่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 เบิดเด้ก็ไปขายตัวนะก็แล่นไปขายตัว
ไปต่อ
คือบัดนี้เขาก็สิรับเอากับข้าวเพิ่นแหน่ เนี่ยเสริมกันไป รับเอาข้าวไปจังซี่แหม อันนี้คือเป็นอาหารของเฮาอันนี้อันนี้มันสิเป็นสินค้าเฮาอันนี้เป็นรับเอาต่างหากใช่ไหม
หายังกินพ่อมื้อนี้
โอ้ยให้ได้ค่านั่ง
มื้อนี้หายังกินได้ยังกินแล้ว
เอ้ย
คิดว่าเดี๋ยว
เออ
จักเจียวยังดีเลย
ก็สิได้เงินก่อน
เอาบางนัดแล้วอันนึง อาจจะกินข้าวกับบางนัดก็ได้มื้อนี้
โอ้ยจะว่าโพดปะนาน
มันบ่อยากแล้วเนาะ
รถคันนี้เต็มไปด้วยสินค้ามากกว่า สามสิบ ชนิดครับ เราจะพบเห็นรถขายของเหล่านี้อยู่หลายคัน ด้วยราคาที่ถูกและหลากหลาย ลูกค้าที่นี่คือกลุ่มผู้ใช้แรงงานครับ
ส่วนน่ะส่วนหลายนี่เป็นคนบ้านเฮา อ่าคนบ้านเฮาคนคนอีสานมันอะ
ครับ
อ่า
ซื้อแล้วก็เอาขึ้นรถไปเฮ็ดงานนำ
แม่นแม่นแม่นซื้อแล้วแกงถุงขนมซื้อขนมซื้อหมากไม้ซื้อหยังมันก็เอาไปเฮ็ดงานนำนะ
<laughs> เอาไปเฮ็ดกินเที่ยงบ่ครับ เอาไปเฮ็ดกินหน้างาน อืม ขาดบ่ได้บ่ตำบักหุ่งนี่ <laughs>